ตีน กินไก่ครับ อื้อหือ ข้อข้างข้างแล้ว
บรรยากาศเขากำลังงามครับพี่น้อง บรรยากาศเขียวๆเลยนะครับ
สวัสดีครับผมสวัสดี FC อ้ายนาวินทุกผู้ทุกคนเด้อครับผมพี่น้องมื้อนี้กะมาพบกับอ้ายนาวินอีกคู่เก่าผู้เดิมนะครับผมกับบรรยากาศตอนแลงๆครับผมบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินพี่น้องเห็นบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานาวินบ่ครับหน้าขันบันไดกับหน้าหอมทั้งหลังนะผมหน้าทั้งใต้นี่ก็เป็นหน้ากระโดดไม้นะผมเห็น เสียงนกเสียงกาบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนทั้งฝั่งลาวพี่น้องทั้งฝั่งลาวเพิ่นนะผมมื้อนี้เมนูมื้อนี้ผมเอามาฝากพี่ฝากน้องเป็น ข้าวปุ้นพี่น้องเอ๋ยสิมาซั่วข้าวปุ้นน้ำยากะทินี่นาวินได้ข้าวปุ้นสีชมพูมาก็สิเหลื่อมไฟนี่จักหน่อยนะครับพี่น้องข้าวปุ้นสีเหลือง สีเหลืองแล้วก็สีม่วงแล้วก็สีฟ้าพี่น้องเอ๋ยผักแก้มเฮาก็มีผักขาผักหอมหอมไทยหอมลาวโหระพาพี่น้องเมนูง่ายๆครับมื้อนี้ซั่วข้าวปุ้น นี่ น้ำยาข้าวปุ้นเฮา น้ำยาตีนไก่พี่น้องเอ๋ยเบิ่งแน่พุ่นน่ะ เบ้อโธ่เบิ่งเด้อ เสียวว่างเด้อ ตีนไก่ว่างก่อนพี่น้องเอ๋ยพุ่นน่ะ นี่ครับผมโอ้โธ่ น้ำยาตีนไก่ครับกะทิตีนไก่ครับพี่น้อง โอ้โธ่ใหญ่ๆเลยนะวินเอาน้ำราดเลยครับผม โอ้ยเนาะ <laughs> น้ำยากะทิ ใส่เบิดเลยบูม นี่ โอ้เปิดมือเลยเด้อพี่น้องเด้อ จังแซ่บ เปิดมือเลยจับเลย ตุ้มนี่ เดี๋ยวมือนางใหญ่ๆซั่วพี่น้อง ซั่วข้าวปุ้นมานี่ อ้าโธ่ ข้าวปุ้นสีพี่น้องมื้อนี้จักบ่ฮู้ว่าสิกินได้กินหรือบ่ แต่ว่าซั่วลองเบิ่ง มาเด้อมาสดกับนาวินเด้อครับผมบาดนี้ มื้อนี้ไข่แหน่บ่มีแมงวัน อุ้ย ปาโธ่ โอ้พี่น้อง ลืมตัวละครับนี่ พี่สาวสุดน่ารักเพิ่นส่งมาให้นาวินซิมนะผมทาง จากจังหวัดหยังนาวินหลงแล้วนี่นะผม ข้าวปุ้นแห้งน้องฟ้าใสนี่ล่ะ <laughs> เบิ่งเอาเด้อพี่น้องครับสองทางการติดต่อนี่นะผมอยู่นี่นะผม เดี๋ยวผู้ใดสนใจนาวินสิทิ้งลิงก์ไว้ทิ้งลิงก์ Facebook เพิ่นไว้ใต้นี้นะผมก็ลิงก์ไลน์นะผม สดน้ำพี่น้องครับ มาส่งมาให้น้องนาวินซิมน้องวินลองซิมเบิ่งแซ่บบ่ว่าซั่น เทื่อแรกคือกันล่ะข้าวปุ้นสีพี่น้องครับ ข้าวปุ้นแห้งแต่ว่าข้าวปุ้นแห้งเคยกินแล้วแต่ว่าตัวนี้เป็นสี น้ำเงี้ยก็แซ่บพี่น้อง น้ำเงี้ยหอมหอมนาวินอุ่นจนขนนะผม ต้มตีนไก่ใส่น้ำ ผักขาพี่น้อง ไม่ขอเอาข้างๆหรอก คนน้ำครับ ผักหอมมีเรื่องผักหอมลาวผักหอมไทยซี่หอม ซี่ลาวซี่ไทยพี่น้องเลย เป็นสีม่วงครับ เอา จะแหลกคือกันล่ะพี่น้องกับปุ่นสี มาชิมกับนาวินเด้อครับพี่น้อง เล็บมือนางใหญ่ๆตีน กินไก่ครับ ต้มจนเปื่อยครับพี่น้อง เบิ่ง โอ้ยโธ่ ข้าวปุ้นเสีย เหนียวออกเหนียวออกนุ่มๆจักหน่อยแต่ว่าก็ สิแตกต่างกับข้าวปุ้นปกติอยู่ครับแต่ว่าแซ่บครับ เบิ่งผักชี พริกติดมือเลย แซ่บ ต้องใส่มือพี่น้องครับ ผักขายำเบิดเลยครับ สีเขียวพี่น้องสีลาวครับ ตีนไก่พี่น้อง เล็บตัดบ่เบิด สำหรับบรรยากาศนี้กะครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องจักสิครึ้มจักสิแดด เมื่อวานนี่ฝนตกตั้งแต่โอ้ตกแห้งนะครับแต่ว่ามื้อนี้จักครึ้มจักฝนแต่ว่าฟ้าฮ้องฟ้าฝนครึ้มอยู่ทางฝั่งประเทศลาวทางพี่น้องฝั่งลาวเฮานะครับผม บ่รู้ว่าทางเพิ่นตกหรือบ่ครับ แต่ว่าเส้นก็เหนียวนุ่มถือว่า แซ่บครับพี่น้อง พี่น้องก็สิเห็นแม่นาวินบ่เนาะฟังทางพุ่น <coughs> แม่นาวินเพิ่นสามเข่าพี่น้องครับส่วนมาถ่ายคลิปนำก็ว่าบ่มาว่าซั่น สามเขานะหอมมันห่างครับแม่จ๋า นาวินก็อยากลองกินคือกันเห็นแต่เพิ่นกินข้าวปุ้นสีพี่น้อง ขอทราบเอง โอ้ตัวพี่น้องครับ แซ่บคัก เส้นกระเทียมเหนียวจักหน่อยครับพี่น้องแต่ว่า แซ่บเด้อครับ ลองเบิ่งครับน้ำยากะทิก็แซ่บแซ่บ พริกติดมือพี่น้อง กินแบบบ้านๆเฮามันจั่งแซ่บ ตัวนี้เส้นสีฟ้า ก็สิติด ปากติดคางเนี่ย ปลาตัวพี่น้องครับ ใส่เบิดผู้เดียว ทานบักใหญ่นั่งกินเบิดผู้เดียวโอ้ย จักแซ่บบ่แซ่บล่ะพี่น้องครับ โอ้พริก ตีนไก่ได้บัด เห็นเลย แมวน้อยพี่น้องครับเพิ่นแย่งกระดูกไก่กัน พี่น้องครับชิ้นสุดท้ายก็ว่าแฟนสวยจ้ะ อ่อนๆเลยครับพี่น้องครับ แซ่บอีหลีครับพี่น้องครับ นาวินกะ ฝากในเด้อพี่น้องครับข้าวปุ้นนี่ นี่แหละช่องทางการติดต่อเพิ่นอยู่ในนี่แหละครับผมครับผมสำหรับคลิปนี้นาวินกะสิขอลาพี่และน้องไปเพียงเท่านี้นะครับผมสุดท้ายนี้นาวินกะฝากเพจ Facebook อ้ายนาวินพาชิมนำในเด้อฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งทางเพจ Facebook ให้นาวินนำแน่กดติดตามให้นาวินนำแน่แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งทางช่อง YouTube ให้นาวินนำในเด้อครับผม เมนูมื้อนี้แซ่บอีหลีพี่น้องครับผมบรรยากาศตรงหน้าบ้านเฮาบรรยากาศดีคักแท้พี่น้องครับผมอิหยังสิทออีสานบ้านเฮานะผมสุดท้ายนี้นาวินก็ขอกล่าวกราบสวัสดี ลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบาย